อันนี้มีปัญหาทางด้าน การ ระยะเลนส์ที่เข้าไปใกล้ไปนิดนึงทำให้ เชฟของเด็กมีปัญหานิดนึงนะครับคือหัวโตแต่ว่าแสงเงาสวยครับแต่ขอผ่านครับ อันนี้สิ อันนี้เนี่ยมันเป็นการวางองค์ประกอบหรือการเข้าไปใครเป็นคนจัดไฟข้างหลังวะ ไปกี่คนวะ แล้วก็ สะสมหม้อไหกันทำไมวะ ขอเสียงปรบมือเลยครับใครครับ ต่อครับ อันนี้ แสงเงาดีข้างหลังดีนะครับแต่ว่าโดนสี่เฟรมข้างหน้านั้นอ่ะมากระแทกแล้วก็ทำให้ ตรงนี้เนี่ย ระวังระวังนิดนึงนะครับผมผมผมเป็นคนคนชอบสนใจเรื่องเรื่องเรื่องเส้นที่ช่างก่อสร้างเขาปลูกสร้างมาเขาวัดด้วยระดับน้ำนะฮะ มันค่อนข้างที่จะติขึ้นนิดนึงตั้งแต่ประตูหรืออะไรแต่ว่าการทำงานของรูปนี้ดีแล้วนะครับแต่ว่า อยากให้ช่างภาพเนี่ยหาระยะเลนส์ที่ค่อนข้างดีกว่านี้แล้วก็มีแมวตัวหนึ่งอยู่ตรงแสงตรงข้างซ้ายก็ได้ครับขอผ่านครับ ขออนุญาตผ่านครับ อืม ขออนุญาตให้เสียงปรบมือแล้วกันครับภาพเช็ค ใครใคร อ๋อก้างนะครับจิรายุนะครับโอเคครับ เอ้ยยังไงเหรอยังไงเหรอผมผมผมชอบนะเพราะว่ามันคน body สวยอ่ะแล้วก็ กรอบสี่เหลี่ยมข้างหลังดีแล้วก็ข้างหลังก็เป็นสีขาวแต่ว่า ตรงกลางไม่ขาวจ้าแล้วก็เป็นลักษณะของหน้าต่างของมุสลิมมีความหมายนะครับแล้วก็สีสีเสื้อสีขี้ม้าแล้วก็ทำมุมกับเส้นตรงแล้วก็สีแดงเลือดนกโอ้แม่งโคตรมีเสน่ห์ครับสวยครับผ่านครับ อันนี้ มองแล้ว คลุมเครือข้างล่างเป็นอะไรไม่รู้ข้างล่างเป็นคนเป็นมุสลิมแต่ข้างบนผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกระจกอะไรสะท้อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าการจะถ่ายภาพลักษณะแบบนี้เนี่ยให้ดีนะครับในเมื่อคุณชัดที่ฉากหน้าแล้วชัดที่ฉากข้างหลังที่เป็นสัญลักษณ์มุสลิมแล้วแต่มี ผู้หญิงมุสลิมสองคนคุณควรจะให้ชัดตรงนั้นด้วยนะฮะแต่ถือเป็นพื้นฐานรูปที่ดีนะครับขอผ่านครับ เอ่อ ก็ก็ก็
ไกลไปไหมอาจารย์ไกลไปเปล่านั่งไกลไป
ก็ ไม่ไม่ไม่ไกลครับอันอันอันนี้เห็นเห็นแล้วครับว่าว่าข้างหลังมันมันเข้าไปลึกรูปแบบนี้มันเป็นรูปที่น่าสนใจแต่ว่าผมเป็นคนช่างตินิดนึงตรง ประตูซ้ายเทซ้ายนะครับขอผ่านครับ รูปนี้มีเสน่ห์ที่เขาเอามือมาไขว้อยู่ที่ข้างหลังตรงก้นนะครับที่ผมเห็นนะครับแต่อย่างอื่นมันไม่มีอะไรนะครับเหมือนกับว่าเขามันมีชีวิตของการเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรนะฮะซึ่งตรงนี้ ถ้าจะพูดก็ก็ยาวไปนิดนึงครับขอผ่านครับ อืม ระยะคนยังไม่สวยดีพอนะครับนะฮะระยะของ body คนแต่ว่าการวาง ฟอร์มภาพเนี่ย ดีแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าป้าคนนี้มี มือที่ไปข้างหน้านิดนึงกำลังเดินถืออะไรที่เกลี่ยไปข้างหน้านิดนึงก็มีเสน่ห์กว่านี้นะครับถือว่าเป็นรูปที่ ตบมือเป็นกำลังใจแล้วนะครับ ช่างภาพใครครับ อาประวุฒินะครับ อันนี้ขอเสียงปรบมือครับ นะครับ ประวุฒินะครับก็สวยสวยนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ เรื่องราวน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้แต่ว่าระยะเลนส์เขาแม่นแล้วนะครับสีดีนะครับแล้วก็ ติดตามเป็นนิดนึงนะครับขอผ่านครับ ลักษณะเดียวกันนะครับลายมือเดียวกันน่าจะเป็นช่างภาพคนเดียวกันให้สีพื้นเป็นสีขนาดนี้นะครับขอผ่านครับ ก็ก็เป็นชีวิตริมน้ำที่ที่ที่เราต้องเกาะติดนะครับแต่ว่าเรื่องราวของใบหน้าของเขา หรือว่า ความความลงตัวของภาพยังไม่ค่อยลงตัวครับผ่านครับ อันนี้ขอเสียงปรบมือครับ อ๋อ โห นี่น่าล่ะ มันมันงามตรง ทำไมหนังสือมันต้องเบี้ยวด้วยหนังสือที่มันเปิดแล้วมันพลิกออกมาจะเป็นรูป X form แล้วนะครับแต่ว่าแนะนำให้โต๊ด แนะนำนิดนึงนะครับโต๊ด ผมต้องการเห็นรอยยิ้มของเด็กคนซ้ายมืออีกนิดนึงได้ไหมครับเห็นดวงตาเขานิดนึงแล้วค่อยๆแบบว่าเอาไฟฉายไปหยอดที่ตาเขานิดนึงก็ได้ นะฮะเพราะว่าอ่าผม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 ติดเพื่อก่อแล้วกันนะครับนะฮะแล้วก็ส่วนทุกอย่างเนี่ยคุณทำได้ดีแล้ว reflect ข้างล่างเนี่ย reflect ข้างล่างของเอ่อทางฝั่งขวามือเนี่ย มันมีเงาขึ้นมาเปิดอีกนิดนึงเปิดอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะหน้าเท่านี้ได้แล้วครับรูปนี้สวยครับผ่านครับ อืม ดวงตาแบบนี้ ก็ ก็ดีนะครับ แต่ว่า เอ่อการการเข้าไปขนาดนี้ ใกล้ชิดมากเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าเขาเขาให้แสงจนถึงแบบ น้ำตาจะคลอเบ้าแล้วอะมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ถ้ามันอยู่ในดินแดนที่เป็น ภาคใต้ หรือที่อะไรรุ่นเนี้ย ผมว่ามัน มันมันใช่แต่อยากให้ถอยหลังนิดนึงขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับ โดนนะครับ ครับผม ให้แสงกันแบบว่าเข้มๆรุนแรงทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าระวังนิดนึงนะครับการเข้าไปหาตัวแบบที่ว่ามีรูปทรงใบหน้าที่ ค่อนข้างที่ ตอนนี้เราจะเห็นว่า body ของ ของของหน้าผากเขาจะปูดๆออกมานิดนึงจากการให้แสงนะครับแต่ว่า ระยะเลนก็ก็ก็ น่ามองอยู่นะครับแสงก็ดีนะครับขอผ่านครับ อันนี้พฤติกรรมของเด็กข้างซ้ายมือเนี่ยเขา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 จะไม่เลือกมานะครับถ้าเป็น ใบหน้าประมาณแบบนี้การยักไหล่ประมาณแบบนี้แล้วก็ฉากหน้าซึ่งมีพี่เลี้ยงซึ่ง เขามีความรู้สึกว่า ถ่ายก็ถ่ายไปอะไรเงี้ยหรือแบบ เขาแต่ว่าเขายินดีนะครับแต่การให้แสงดีครับผ่านครับ อันนี้ ระยะเลนมันเหมือนกับว่าทำน่าจะขึ้นมาอีกนิดนึงหรือเปล่าครับหรือว่าที่หัวเขาเป็นที่กากหรือเปล่าครับ ตรงตรงแถวนี้มันมันปิดปิดจากอะไรไปมันอยากให้ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ ถอยหลังอีกนิดนึงแต่รูปนี้เป็นรูปสวยนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อาโซคูนะครับ ก็ดีนะครับแต่อยากให้แบบว่ามันมันมันอุ้มอุ้มนิดนึงอ่ะคือมัน ล้นนิดนึงแต่สวยครับขอบคุณครับ วันนี้ขอเสียงปรบมือนะครับ นะครับก็ โซคูใช่ไหมครับ สวยนะครับระยะระยะเด็กคนข้างซ้ายเนี่ยสวยแล้วก็ทำไมถ่ายยังไงให้มันชัดได้แบบตากลมบล็อกขนาดนั้นแล้วก็ความรู้สึกของการถ้าการจะมองกล้องแล้วเขามีความรู้สึกแบบนี้ผมถือว่ารูปรูปนี้ดีครับผ่านครับ เอออันนี้เนี่ย ผมชอบนะ มันทำไมไม่รู้อะแต่ว่า ติดอย่างหนึ่งว่าทำไมไม่เอาเป็นภาพสี ภาพที่จะเป็น ถ้ามันเป็นภาพที่มันเป็นจะทำภาพขาวดำเนี่ยเขาจะไม่เอาภาพโทนสองโทนแบบนี้มาทำนะครับเขาจะต้องมีแสงที่ค่อนข้างที่จะดุๆออกมาหน่อย แต่ผมถือว่ารูปนี้สวยแล้วก็รอยยิ้มดีคิ้วเขาเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับคางแล้วก็คล้ายกับ ร่องไหปลาร้าเขาหมดเลยผมขอเสียงปรบมือแล้วกันครับ ใคร ปูนนะครับโอเคครับ ขอเสียงปรบมือรูปนี้ด้วยครับ